สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทร.พระนครกันนะคะว่าในช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ได้ที่ RMUTP LIVE ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาแบบนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันวันนี้ค่ะข่าวแรกของเรามาดูกันที่ทางด้านของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่ได้มีการลงนาม MOU นะคะร่วมกับ7สถานศึกษาค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการสัตยพานิชนะคะคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารค่ะได้ให้การต้อนรับนะคะผู้บริหารอาจารย์ค่ะรวมไปถึงน้องๆนักเรียนจากสถานศึกษาทั้ง7แห่งนะคะในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับสถานศึกษานะคะสำหรับการลงนามความร่วมมือครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนให้น้องๆนักเรียนมัธยมศึกษาได้มีโอกาสในการที่จะเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาค่ะแล้วก็ยังจะเป็นการบูรณาการนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการด้วยนะคะ ซึ่งสถาบันการศึกษาทั้ง7แห่งที่เข้าร่วมลงนามกับทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นโรงเรียนวัดน้อยนพคุณค่ะแล้วก็โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะโรงเรียนบางบัวทองค่ะโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนฤทธิยะวรรณลัยวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานครค่ะวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี นอกจากทางด้านของตัวแทนของผู้ลงนามของแต่ละโรงเรียนแล้วนะคะทางด้านของผู้บริหารอาจารย์แล้วก็นักเรียนค่ะที่ได้มาร่วมลงนามในครั้งนี้ทั้ง7โรงเรียนค่ะยังได้มีการเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการของคณะนะคะซึ่งทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเองก็มีห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะให้เด็กๆนักศึกษานะคะได้ลงมือปฏิบัติจริงกันหลากหลายห้องเลยก็เป็นการประชาสัมพันธ์คณะให้กับน้องๆนักเรียนนะคะรวมถึงผู้แทนในการลงนามทั้ง7โรงเรียนได้เข้าเยี่ยมชมแล้วก็ดูในเรื่องของการเรียนการสอนของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่มีการจัดอบรมให้ความรู้นะคะในเรื่องของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 หรือที่เรียกกันว่า PDPA ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กรพวงนาคค่ะท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาดิจิทัลของมทร.พระนครค่ะท่านได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ.
2562 หรือ PDPA ค่ะ แล้วก็การจัดทำเอกสาร PDPA ให้ชอบด้วยกฎหมายนะคะสำหรับการนี้ค่ะก็จัดขึ้นโดยกองบริหารงานบุคคลนะคะที่ห้องประชุมกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมทร.พระนครค่ะโดยมีคุณชนภัทรวินยวัฒน์นะคะอัยการพิเศษฝ่ายสัญญาและหารือ 3 สำนักงานที่ปรึกษากฎหมายกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะท่านเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อเรื่องภาพรวมของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็แนวทางปฏิบัติสำหรับการดำเนินการของผู้ปฏิบัติงานตัวอย่างเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานซึ่งก็จะทำให้ผู้บริหารแล้วก็พนักงานรวมไปถึงบุคลากรของมทร.พระนครของเรานะคะก็รู้เท่าทันกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 ที่เพิ่งออกมาใหม่ด้วยค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะ 19 ธันวาคม 2565 นะคะเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดงานอาภากร 65 เทิดพระบารมี 100 ปีหมอพรในดวงใจไปแล้วค่ะซึ่งงานเมื่อวานนี้ค่ะดร.ณวรพล รัศรีวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของมทร.พระนครท่านก็ได้เป็นประธานเปิดงานนะคะอาภากร 65 เทิดพระบารมี 100 ปีหมอพรในดวงใจนะคะเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะซึ่งงานในช่วงเช้านะคะก็จะมีทั้งผู้บริหารนายกสมาคมศิษย์เก่ามทร.พระนครนายกสมาคมศิษย์เก่าพนิชยการพระนครศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมค่ะช่วงเช้านะคะก็จะเริ่มจากพิธีสงฆ์ค่ะด้วยการทำบุญตักบาตรนะคะถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์จำนวน10รูปจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะจากนั้นนะคะท่านอธิการบดีก็เป็นประธานในพิธีสักการะพระภูมิชัยมงคลและพิธีบวงสรวงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณลานพระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยค่ะสำหรับการจัดงานครั้งนี้นะคะก็จัดโดยมูลนิธิพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และกองทุนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รวมไปถึงคณะบริหารธุรกิจและคณะศิลปศาสตร์ของมทร.พระนครด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะตลอดทั้งวันของการจัดงานค่ะนอกจากช่วงเช้าจะมีพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีบวงสรวงแล้วนะคะทางด้านของสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครค่ะก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันอาภากรนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาฟุตซอลการแข่งขันบาสเกตบอลการแสดงดนตรีงานกาล่าดินเนอร์อาจารย์อาวุโส แล้วก็การแสดงแสงสีเสียงเทิดพระบารมี 100 ปีหมอพรในดวงใจในช่วงเย็นอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าสำหรับวันที่ 19 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะเหล่าบรรดาศิษย์เก่าของพาณิชยการพระนครก็จะมารวมตัวกันนะคะเพื่อกราบไหว้สักการะเสด็จพ่อรวมถึงยังได้มีการพบปะพูดคุยกันนะคะหลังจากที่ได้จบการศึกษากันไปแล้วนะคะก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับในปีนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะคะในช่วงเย็นของการจัดงานก็มีการแสดงแสงสีเสียงในชุดเทิดพระบารมี 100 ปีหมอพรในดวงใจด้วยเรียกได้ว่างานนี้ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างงดงามค่ะก็เป็นการพบกันนะคะระหว่างศิษย์เก่าแล้วก็อาจารย์นะคะเป็นการสานสัมพันธ์สานสายใยนะคะที่มีร่วมกันมาตั้งแต่ในสมัยที่ยังเรียนอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเมื่อถึงวันที่ 19นะคะทุกคนก็จะมารวมตัวเพื่อที่จะพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปดูกันต่อที่ทางด้านของคณะบริหารธุรกิจค่ะที่มีการจัดโครงการอบรมเทคนิคการเขียนงานวิจัยระดับมหาบัณฑิตและศึกษาดูงานระยะที่ 1 ค่ะ งานบัณฑิตศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจของมทร.พระนครนะคะได้มีการจัดโครงการอบรมเทคนิคการเขียนงานวิจัยระดับมหาบัณฑิตนะคะแล้วก็ศึกษาดูงานระยะที่ 1โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนาวลีไม้สักค่ะคณบดีคณะบริหารธุรกิจเป็นประธานในพิธีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริรัตน์พ่วงแสงสุขนะคะหัวหน้างานบัณฑิตศึกษาได้กล่าวรายงานค่ะซึ่งการจัดโครงการครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับนักศึกษาระดับปริญญาโทค่ะได้มีการตีพิมพ์ผลงานวิจัยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังจะเป็นการผลักดันให้นักศึกษานะคะสำเร็จการศึกษาตามเวลาที่กำหนดด้วยรวมถึงยังเป็นประโยชน์นะคะในการประกันคุณภาพการศึกษาภายในค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์วรรณรัตน์นะคะท่านให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะยังอยู่กันที่คณะบริหารธุรกิจนะคะมาดูกันที่พิธีลงนามความร่วมมือโครงการธนาคารโรงเรียนนะคะระหว่างคณะบริหารธุรกิจของมทร.พระนครกับธนาคารออมสินค่ะ โดยทางคณะบริหารธุรกิจนะคะได้จัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU นะคะในโครงการธนาคารโรงเรียนค่ะระหว่างคณะบริหารธุรกิจมทร.พระนครกับธนาคารออมสินนะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนาวลีไม้สักท่านคณบดีค่ะเป็นประธานนะคะและดร.ศรีสุดาอินทมาศรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาได้กล่าวรายงาน สำหรับโครงการนี้ค่ะก็จะขึ้นเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพสถาบันการศึกษาตามนโยบายของรัฐนะคะในการที่จะเป็นสถาบันส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลให้นักศึกษาค่ะได้รู้จักในเรื่องของการออมแล้วก็การบริหารเงินของตัวเองเป็นการสร้างประสบการณ์การดำเนินชีวิตในสังคมไร้เงินสดนะคะแล้วก็ยังจะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ด้านของธุรกิจธนาคารด้วยแน่นอนนะคะว่าคณะบริหารธุรกิจก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะว่าในเก่งในด้านของการบริหารเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆทุกคนที่เรียนจบจากคณะบริหารธุรกิจนะคะก็ต้องมีประสบการณ์ในด้านของธุรกิจธนาคารด้วยแล้วก็จะเป็นการเป็นแนวทางนะคะในการประกอบอาชีพในอนาคตด้วยค่ะซึ่งในครั้งนี้ค่ะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนวลีไม้สักคณบดีคณะบริหารธุรกิจและดร.ปรินมากินค่ะอาจารย์สาขาวิชาการเงินนะคะก็ได้ร่วมลงนามกับคุณธีรศักดิ์เขมนุเชษฐ์นะคะผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค1และคุณสิริภูลจันสาแก้วนะคะผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตราชวัตรพร้อมทั้งร่วมพิธีเปิดธนาคารโรงเรียนที่ชั้น1อาคารพร้อมมงคลคณะบริหารธุรกิจที่ศูนย์พาณิชยการพระนครอีกด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารประชาสัมพันธ์นะคะของทางมทรพระนครที่อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ความเคลื่อนไหวนะคะของทางมทรพระนครของเรานะคะที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นทุกๆวันเลยคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรับฟังความเคลื่อนไหวของมทรพระนครของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ได้ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ